เวลา 9:09 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จออกณห้องประชุมวังสระปทุมทรงเปิดและร่วมประชุมวิชาการนานาชาติว่าด้วยการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์ โดยโครงการส่วนพระองค์สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดขึ้นเพื่อให้ครูผู้ปฏิบัติงานโครงการและผู้เกี่ยวข้องจากองค์กรภาคีเครือข่ายทั้งภายในประเทศและต่างประเทศมีโอกาสแลกเปลี่ยนองค์ความรู้ประสบการณ์และแนวปฏิบัติที่ดี นำไปพัฒนาต่อยอดการดำเนินงานโครงการเพื่อให้เยาวชนมีความเป็นอยู่ที่ดีและมีความสุขตามพระราชประสงค์ ผู้เข้าร่วมประชุมแบ่งเป็นคณะครูและผู้ปฏิบัติงานจากประเทศไทย 578 คนและต่างประเทศ 159 คน จากสาธารณรัฐประชาชนบังกลาเทศราชอาณาจักรภูฏานราชอาณาจักรกัมพูชาสาธารณรัฐอินโดนีเซีย สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวมองโกเลีย สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา สาธารณรัฐฟิลิปปินส์สาธารณรัฐประชาธิปไตยติมอร์เลสเตและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม รวมทั้งยังมีผู้แทนสถานเอกอัครราชทูตไทยประจำประเทศต่างๆและกรมความร่วมมือระหว่างประเทศ ที่ประชุมได้รายงานความก้าวหน้าโครงการในหัวข้อต่างๆและแนวปฏิบัติที่ดีของทั้ง 11 ประเทศอาทิการแปรรูปและถนอมอาหารจากราชอาณาจักรภูฏานการจัดบริการสุขภาพของโรงเรียนจากสาธารณรัฐอินโดนีเซีย การจัดการศึกษาในสถานการณ์โควิด -19 จากสาธารณรัฐฟิลิปปินส์การทำเกษตรที่หลากหลายเพื่ออาหารกลางวันที่มีคุณภาพจากประเทศไทย และการจัดกระบวนการเรียนรู้เพื่อสร้างอาชีพจากสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีโครงการเกี่ยวกับการพัฒนาเด็กและเยาวชนมาตั้งแต่ปี 2523 มุ่งเน้นให้มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนเริ่มจากการพัฒนาด้านโภชนาการผ่านโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวัน จากนั้นขยายการพัฒนาไปยังสุขภาพอนามัยการศึกษาการสหกรณ์รวมทั้งการฝึกให้เด็กและเยาวชนมีทักษะอาชีพอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติวัฒนธรรมท้องถิ่นเป็นการพัฒนาแบบองค์รวมที่สมดุลทางด้านร่างกายสติปัญญาทักษะการทำงาน และมีเจตคติที่ดี ปัจจุบันมีโรงเรียนในประเทศไทยเข้าร่วมดำเนินงานโครงการตามพระราชดำริกว่า 800 โรงเรียนและทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีโครงการความร่วมมือกับประเทศต่างๆ 10 ประเทศจำนวน 107 โรงเรียน และตั้งแต่มีการแพร่ระบาดของโควิด -19 ก่อให้เกิดปัญหาการพัฒนาเด็กและเยาวชน ไม่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น ยังส่งผลกระทบไปยังประเทศอื่นๆด้วย ทำให้มีการปรับรูปแบบการจัดการเรียนการสอน และวิธีการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็ก ให้เหมาะสมกับบริบทของแต่ละประเทศ เวลา 14:11 น.เสด็จออกณวังสระปทุม ทรงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาประจำปี 2565 มีระเบียบวาระการประชุมเพื่อรายงานผลการดำเนินงานในรอบปีที่ผ่านมา เช่น การให้ทุนการศึกษารวม 494 ทุน แบ่งเป็นทุนในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และทุนบัณฑิตคืนถิ่นในพระราชานุเคราะห์ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ด้านกิจกรรมทางวิชาการ จัดพิมพ์พระราชนิพนธ์และหนังสือเก่าที่มีคุณค่าทางวิชาการ รวมทั้งจัดจำหน่ายในรูปแบบดิจิทัล ด้านการพัฒนาการศึกษาเช่น โครงการบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ประเทศไทยดำเนินงานมานานกว่า 10 ปี ปัจจุบันมีเป้าหมายจะขยายผลไปยังระดับประถมวัย มูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาในพระราชูปถัมภ์ตั้งขึ้นเมื่อปี 2522 ในโอกาสทรงสำเร็จการศึกษาศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาจารึกภาษาตะวันออก จากบัณฑิตวิทยาลัย มหาวิทยาลัยศิลปากร เพื่อให้ทุนการศึกษาแก่นักเรียนและนักศึกษาทุกระดับ ปัจจุบันให้ทุนการศึกษาแล้ว 29,845 ทุน เป็นเงินกว่า 463 ล้านบาท